ศาสนา เพราะนั้นเรื่องทางด้านจิตใจเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญอย่างมาก พวกเราให้นึกในใจไว้อยู่เสมอ แต่ส่วนอื่นก็เป็นส่วนประกอบท่านเอง ที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟังเรื่องหนังสือก็ดีเรื่องเจดีย์ เรื่องการก่อสร้างก็เป็นเครื่องประกอบนะ เนี่ยแต่ตัวหลักจริงๆก็คือ จะทำยังไงจิตใจของเราจึงจะพ้นทุกข์ ถ้าหากว่าเราไม่พ้นทุกข์ <laughs> เพ้อเผลอ พอสร้างวัตถุถาวรขึ้นมาแล้วเป็นห่วงไปเป็นเปรตจะเช่นเองเถอะเนี่ย เป็นเปรต <laughs> เดินตกงกตั้งงัก เพราะเป็นห่วง อย่างหลวงปู่จามไปเห็นเปรตอยู่ ไปเห็นมันไม่ใช่เปรตเป็นลุกขเทวดานะแค่ว่าเป็นผีประเภทหนึ่งนะหวงแหนพระเจดีย์เนี่ย ไปภาวนากับหลวงปู่หนู อยู่ตั้งอำเภอแม่ฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ท่านว่านะ พอไปแล้วไปนอนข้างพระเจดีย์เก่าแก่ กับไป อาจารย์หนูหลวงปู่หนูคนหนึ่งปู่จามคนหนึ่งตาพระขาวสามคนนะ ตาพระขาวเนี่ยขี้คุยอยู่งั้นขี้คุยใส่ผีว่างั้นอ่ะ เขาว่าตรงนี้ดุนะเขาว่าผีดุนะ เฮี้ยนนะ เฮี้ยนนะตรงนี้นะ เจดีย์จะไหนเฮี้ยน คนลอยบกมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วงั้น คล้ายๆกับลอยบกคล้ายๆกับไปขุดโขนพระเจดีย์พอไปขุดโขนเสร็จแล้วนะ น้ำท่วมวัดเนี่ย น้ำมันลากมาคือเทวดาแล้วว่าลุกขาเทวดาผีนะงั้น บันดาลให้เป็นน้ำให้ตัวเองมองเป็นเห็นน้ำว่ายน้ำ ตัวเองมันน้ำจะท่วมเลยไหม ว่ายน้ำ แต่ที่แท้มันไอ้คนไปเห็นเอาเท้าเจ้าทำโอ้ยน้ำ แต่น้ำมันได้ลอยบกว่างั้น ลอยบกลอยในดิน ว่าน้ำท่วม เขาเทวดาบันดาลให้เป็นน้ำเหมือน ลอยบกอน อกถลอกปอกเปิกหมดมัน <laughs> เขาว่าตรงนี้เฮี้ยนนะเขาว่างั้นนะ ตาปะขาวเฮ้ย ไปกลัวมันทำไมผีวะนะ ผลที่สุดก็นั่นแหละ ตอนพอตกตอนเย็นมายังไม่ค่ำเลยแล้วงั้นหลวงปู่จามว่านะ <coughs> พอแดงพอพระอาทิตย์ตกดินเลยมันก็ยังไม่มืดง่ายใช่ไหมล่ะ ตาปะขาวก็ไปกลางมุ้งอยู่ทางตรงข้ามกับหลวงปู่จาม หลวงปู่จามอีกมุมหนึ่ง ตาปะขาวอีกมุมหนึ่ง พอเสร็จแล้วจะว่าเทวดาลุกขะเทวดาหรือว่าผี หรืออะไรก็ไม่ทราบแล้วกันนะ ใส่ ผ้าเหมือนกับ ผ้าสลงเหมือนพม่านะใช่ไหม มัดเอวซะแล้วนะเพราะพม่ามาปกครองเมืองเชียงใหม่หลายร้อยปีเลย เขาก็มาสร้างโบสถ์สร้าง เจดีย์เนี่ย แต่นั้นก็ ตาพระขาวก็นั่งภาวนานะ มันก็เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปประมาณรอบมุ้ง เดินเลาะมุ้งไอ้ตาพระขาวนะตาพระขาวขี้คุยใส่ผีเลย มันจะมาเรื่องผีเนี่ยข้าไม่กลัวแล้ว มันมาแต่ข้าจะเตะให้พอมันว่า ข้าจะเตะให้ดูงั้นแต่พอทั้งไปพอไปว่าดูเตะให้ดู พอมันยังไม่ค่ำแต่นะว่าผีมันก็เดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านไปเนี่ย ผลที่สุดก็เรียกหาหลวงปู่จามนะหลวงปู่จามอยู่คนละฟากกันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ประมาณสัก10 กว่าเมตร20 เมตรเนี่ยห่างกัน ท่านอาจารย์อาจารย์ ยัง โอ้มันมาหาผมแล้วเนี่ย มันมาหาผมเพ่นพ่านเพ่นพ่านนี่ เฮ้ยอย่าไปหาพอมัน ภาวนา แต่คนหนึ่งกลัวจนพอแรงนะเหมือนกัน หลวงปู่จามมันจะไปพอพอจะไปดูมันก่อนนะ ให้ดูใจเจ้าของอ่ะนะอย่าไปพอมัน ให้ดูใจตัวเองอ่ะนะ พอต่อมาท่านอาจารย์ครับ มันมารบกวนผมครับเฮ้ยอย่าไปหาใส่ใจมัน ภาวนาพุทโธก่อนนะ ไอ้ตาพระขาวเนี่ย มันจะเพ่นหนีบแรงไปไม่ได้ไม่มีไฟมันมืดเลยไม่มีไฟฉายมีแต่ไฟเทียนนั่นแหละ อยู่ที่นั่นบาด บอกในโอ้ยตาพระขาวนอน <coughs> นอนไม่หลับทั้งคืนแล้วกันเลย ผีกวนเหมือนกันเถอะ ผีตัวนั้นนะมันกวนหน้ากวนหลัง ผลที่สุดพอเช้ามาเท่านั้นนะ พอเช้ามาเท่านั้น พอกินข้าวเสร็จโอ้ยท่านอาจารย์ผมลาแล้ว <laughs> ผมไม่อยู่แล้วครับท่านอาจารย์นะเอาไป บ้านหลวงปู่จามก็อยู่มาเนี่ยก็หลวงปู่หนูไป อีกอยู่ อยู่ไกลกันมาเนี่ยหลวงปู่จามกับหลวงปู่หนูห่างกันประมาณสัก เกือบ400-500 เมตรพอนะ เป็นอยู่ที่ อยู่หลวงปู่หนูนะอยู่ห่าง ไปอยู่อีกภูมันคล้ายๆมันเป็นภูเขาเหมือนกับปลาช่อนลักษณะอย่างนั้นแหละท่านว่านะ แต่หลวงปู่จามอยู่ทางหลังปลาช่อนแต่หลวงปู่หนูอยู่หัวปลาช่อนลักษณะนั้น <coughs> หลวงปู่หนูไปอยู่ทางหัวปลาช่อน หลวงปู่จามเนี่ยอยู่กลางหลังปลาช่อน ที่เป็นเจดีย์เขาสร้างพระเจดีย์ แต่นี่พอคิดว่าตาพระขาวไปแล้วมัน ผีมันคงจะ ดุให้ตาพระขาวมั้งในวันนะ เราคงไม่มีอะไรมั้ง พอ พอจะได้พอค่ำๆมาแล้ว ท่านก็เดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จแล้วท่านก็ขึ้นมากันไหว้พระ ทำวัดเย็นน่ะ คือทำพระไปอยู่ณสถานต้องทำวัดเย็น ถึงยังไงก็ต้องทำต้องไหว้พระ การหลับนอนทุกครั้ง พอจะไหว้พระเท่านั้นมันเดินมาวนนี่นะ ผีตัวนั้นน่ะ มันมามันวนมาวนมงหลวงปู่จามเลย วนไปวนมาเนี่ยแหละหลวงปู่จาม กำลังจะไหว้พระเนี่ยมันกระโดดขึ้นขี่หลังหลวงปู่จามเหมือนกัน หลวงปู่จามว่าอย่างไรนะ มันก็ออกไป พอออกไปแต่ทำจะขึ้นไปไหว้อีก มันกระโดดขึ้นขี่หลังเอก เราก็เลยถามเป็นไงหลวงปู่ไอ้หลวงอาว่าไอ้ ผีขึ้นขี่หลังมันเย็นจ้อยแล้วมันเป็นยังไง มันเหมือนกับสำลีเนี่ยแต่ว่ามันนุยนายนุยนายท่านว่านะ อ้าว คิดว่าผีเนี่ยคิดว่ามันจะเย็นเย็น มันกลับไม่เย็นมันเป็นเหมือนกับนุยนายนุยนายเหมือนกับสำลีอยู่บนหลังเราเนี่ยแหละท่านว่านะ แล้วก็ต้องก็ใส่ศอกเลยแล้วท่านว่าศอกเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลัง เอาไปมาเราเลยไหว้พระไม่ได้ มันมาปวดอยู่นั่น มันเห็นมาละหลวงอาวะ เห็นเหมือนกับ ข้างข่าวนะขึ้นกับอีเจียนะอีข้างข่าวมันบินรอบหมูวนไปวนมาวนมาวนไปมันไม่กล้าเข้ามาแต่เราตั้งท่าอยู่ เรา ตั้งท่าจะในมุ้งคนว่านะ มันก็เดินวนไปวนมาเมื่อก็บินไปบินมาเมื่อก็นั้นวนไปวนมาอยู่ในมุ้งมันไม่กล้าเข้ามาเพราะเราตั้งท่าอยู่งั้นนะ มาก็ก็ศอกใส่เลยแล้วงั้นนะ พอที่สุด ไม่ได้นอนทั้งคืนนะเหมือนกันเถอะ โอ้ตาย พอช่วงสว่างสว่างเฉยๆว่างั้นนะมัดคืนว่างั้นมันมากวน พอกลางวันก็ไปนอนที่อื่นมันไปนอนมันนอนที่มันร้อนใช่ไหม คือมันตากแดดมันร้อนไปนอนในป่า ไปกับป่ากลางมุ้งไปนอนในป่า พอไปนอนในป่าเสร็จแล้วก็ ตอนกลางคืนกลับมาอีก ก็ไม่ก็เป็นอย่างเก่าอีก โอ้ท่านเลยว่า มันมากวนเราเนี่ยว่า หลวงปู่ตื้อท่านบอกหลวงปู่ตื้อเคยบอกว่ายาม ถ้าไปนอนที่ไหนผีดุนะ จะไปแผ่เมตตาธรรมดาไม่ได้หรอกต้องสวดโพชฌงค์นะ โพชฌังโคเจสังฆาโตธัมมนังวิทโยตถาวิริยัมปีติปัสสติ ไม่ใช่อาหังสุขิโตโหมิเนี่ย หลวงปู่ตื้อให้สวดโพชฌงค์ว่างั้น ท่านก็มีหนังสือ7ตำนานไปเล่มหนึ่ง ท่านก็ไปกลางวันนั้นก็ไปท่องให้มันแม่นๆไว้งั้นแหละ บนคืนที่3เลย พอไปท่องเสร็จแล้วก็ พอมาก็ประมาณพอแดดรับต้นไม้นั่นน่ะ แดดมันเย็นเย็นเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะตอนนั้น ก็เข้าไปในมุ้งนะมันก็หน้าหนาวอยู่แล้ว เข้าไปในมุ้ง ทำวัดเสร็จแล้วก็สวดนี่แหละ สวดจบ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 ไม่รู้ว่ากี่จบตรงนั้นแหละ พอมืดเข้ามาผีไม่เข้ามาใกล้บัด ผีไม่เข้ามาใกล้ หายเงียบเลยสวดสวดอยู่นั่นแหละ สวดแต่โพชฌงค์อย่างเดียว จนถึง พอถึงพวกคงจะดึกพอสมควร พอฉันจิตรวมไปเนี่ยมันไม่จะสวดเลยสวดสวด จิตรวมสงบปั๊บเลยท่านว่านะ พอจิตรวมสงบปั๊บมัน แสงสว่างจ้าขึ้นมานะมันเป็นกสิณทำไมนะจิตสงบลงไปมันเป็นญาณทัศนะเป็นกสิณ พอเป็นกสิณปั๊บไปเห็น ไอ้ผีที่มันมานั่นนะเป็นผู้หญิง3 คนพอเห็น เวลามันมากอดทางหลังมันร้องมันหัวเราะกิ๊ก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 เสียงผู้หญิงเหมือนกันนะ มันมากอดทางหลัง บอกเห็นว่าเป็นผู้หญิง3 คน แล้วก็เห็นไอ้ผู้ชายนุ่งผ้าสโรงที่มันไปกวนตาพระขาวนะ แล้วก็มีของในมือมันสองอันมัน สองในมือมันสองอัน ท่านก็เลยถามว่า ไอ้ พอท่านมองเห็นแล้วเนี่ย ท่านเป็นท่านมีกสิณท่านมองเห็นเห็นผีได้แล้วงั้นไอ้ ในมือมึงมีอะไรนั่นน่ะ ผีตัวนั้นบอกเฮ้ย เป็นพระเป็นเจ้าเป็นสมณะเป็นพระไม่สำรวม ผีก็ดุคืนว่าไป ไม่สำรวมเหมือนกันนะไปหามองนั้นมองนี่ว่างั้นเถอะ หลวงปู่จามเอ้า มันจะมาหาดุ ว่าให้เราได้ยังไงเราอยากจะรู้เนี่ยมันมีอะไรในมือนะ แต่แก เป็นบาปเป็นกรรมอยู่ตรงนี้พอแรงแล้วมันจะ เป็นไปอีกนานเท่าไหร่นี่วะ เนี่ยบาปกรรมตัวนี้นะนี่นะบาปกรรมอย่างนี้แหละมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ที่นี่นะ โอ้ขอโทษขอโทษครับสมณะ ท่านเนี่ย พระขอโทษ นี่แหละ ผมที่ผมคนมาขุด พระเจดีย์เนี่ยถือย้ายออกไป บ่อยเลยนะ เพราะคนเนี่ยมาค้นเอา ของในเจดีย์เนี่ยนี่แหละได้ถือย้ายออกไปตลอด นี่แหละ อันนี้คือพระพุทธรูปพระพุทธรูปทองคำ ท่านก็ไม่ใหญ่นะประมาณสัก ไม่ใจคือนั่นแหละถ้าว่าคิดดูแล้วก็ประมาณสัก 2-3 กิโลประมาณนี้แหละทองท่านว่านะ เป็นทองคำพระพุทธทองคำ แล้ว มือซ้ายล่ะ มือซ้ายเหมือนกับ <coughs> ด้ามแจกันเนี่ยทำไมเหมือนด้ามแจกัน เหมือนเป็นแก้วลักษณะนั้น แล้วก็มีแก้วอยู่หน่วยหนึ่ง มี แจกันเป็นทองนะแต่มีเหมือนแก้วอยู่ข้างบน ไข่ใหญ่ใหญ่ๆขนาด จะไม่ถึงกับไข่ไก่แล้วนั่นว่าประมาณนี้แหละอยู่ในนั้นนะ อันนี้เป็นแก้ว เป็นไข่ข้าวเป็นพกเพชรนิลจินดานะงั้นอยู่ในนี้ เม็ดนี้ นี่แหละได้ถือย้ายหนีจากคนอยู่ตลอดนะ ทำไมจะมาหากวนเราหรอวะกลัวอยากจะให้ท่านหนีแล้วงั้น ไม่อยากจะให้ท่านอยู่ที่นี่เพราะมัน กลัวท่านจะมาเอาของเอ้ย ข้าไม่ได้มาหวังเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำเอาไว้เรามาภาวนา อย่ามารบกวนกันนะบัดนี้นะต่างคนต่างอยู่นะเข้าใจไหม ครับ ผมขออยู่ที่นี่ด้วยได้ไหมได้ แต่อย่ามากวนกันนะ ต่างคนต่างอยู่นะ ครับ ครับแล้วกัน จากนั้นก็ ท่านว่าเวลาจิตสงบรวมลงไปทีไรก็เห็นเขา นั่งอยู่ในมุมอีกมุมหนึ่ง ใส่ผ้าสโลงลายนะ แต่ว่าคืนที่สี่ทีนี้ มันขึ้นไปหาหลวงปู่หนูแน่นอนนะ <laughs> ไปหาหลวงปู่หนูปู่หนูนอนไม่หลับทั้งคืนเนี่ยมันไปกวนหลวงปู่หนูอีกทีนี้ หลวงปู่หนูก็ คนขี้ด่าขี้แช่งอยู่แล้วหลวงปู่นะ มันมาหาอย่างพวกนี้หมาแย่สีแม่มันมาอย่างผีมันนี่ลักษณะโดนไป ด่าเอากันนะ บ้านแล้วก็ใช้ค้อนนะ ใช้ค้อนเนี่ย ตีขอนไม้ต่ำต่ำต่ำให้มันเสียงดังนะ พรุ่งนี้เช้ามาหลวงปู่จามก็เลยเฮ้ย หนู ไปเงี้ยอย่างเมื่อคืนไปหาตีโค่นตีขอนว้าย มันขึ้นไปกวนผมเลย <laughs> เมื่อคืนนี่เหมือนกัน ขึ้นไปกวนผมเอ้า ออกจากนี่แล้วมันขึ้นไปที่นั่นเลยไม่ใช่หรอกออกจากผมบอกจากอาจารย์ขึ้นไปแล้วไปขึ้นไปหาผมเมื่อคืนนี่มัน ผมก็เลยโมโหเลยก็ไม่โมโหแล้วขู่มันนะ เอาค้อนเคาะขอนไม้ให้มันดังเลยนะ พอหลวงปู่จาม <coughs> พูดที่บ้านห้วยทรายเสร็จแล้วนะพูดให้ ครูบาอินฟังเหมือนกันได้ ครูบาอินก็ตามอ๋อฟังเป็นผีขนาดนั้นเลยยังคิดว่าไป มาได้เลยไปจำพรรษา 2512 นะกับหลวงปู่หนูเนี่ย มีหลวงปู่แหวนหลวงปู่หนูใช่ไหมล่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกัน วันหนึ่งมีโอกาส เราก็เลยถาม ถามหลวงปู่หนูเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแล้วก็ เราได้ยินอะไรมาเรา ไม่ชักจะเชื่อง่ายๆเหมือนกันนะหลวงพ่ออินนี่นะ แล้วก็เลยถามครูจารย์ครับ ได้ยินว่าครูจารย์ <coughs> ไปภาวนาอยู่ที่อำเภอฝาง ไปกับอาจารย์หนูกับไปตาปะขาวนะ ไปพวกไป เห็นพวก ภูมิลุกขะเทวดาและอมนุษย์นะ ที่มารบกวนเลย มันจริงบอกกูจารย์ มันจริงบอกขึ้นยังไง โอ้ยก็จริงนั่นแหล้วคนว่า อาจารย์จามมัน เวลาจะ ทำวัด จะกำลังจะก้มไหว้พระเนี่ย มันขึ้นขี่หลังแล้วมันยังมาแล้วมันจำเอามือล้วงลูกกระโปงอาจารย์จามอีกพน อาจารย์หนู หลวงปู่หนูพูดให้หลวงครูบาอินฟังว่ากันแต่ หลวงปู่เห็นโอ้ มันคงจะจริงว่ะ ตั้งหลวงปู่จามทั้งหลวงปู่หนูด้วยยืนยันกันให้เราได้ให้ฟัง ไว้ไม่แต่ว่ามันขึ้นไปขี่หลังอะไรมันขึ้นไปเกาะหลังเอามือล้วงลูกกระโปงอาจารย์จามอีกพนว่า เราได้ยินเราก็นึกขำเหมือนกันว่าแต่ นี่แหละ อันนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเราสร้าง ถาวรวัตถุ ขึ้นมาแล้วเนี่ยตั้งใจจิตใจของเราห่วงนะมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ไปเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าจะเกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมล่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็คือเสร็จนะ เราจะห่วงทำไม กับวัตถุนะ ขณะร่างกายตัวเองก็ยังเผาไฟทิ้ง วัตถุเหล่านั้นก็ทำให้เกิดประโยชน์ ให้มากที่สุด ถ้าว่าไปหวงไปห่วงมันก็อย่างที่ว่านั่นนะ เหมือนกับเป็นผีและเป็นลุกขเทวดาหวงแหน สิ่งวัตถุที่ต่อก่อสร้างมันจะไม่มีประโยชน์อะไรวัตถุมันมีอยู่ในโลกที่มากมาย เพชรนิลจินดาก็เต็มอยู่ในโลกไปหวงทำไม เงินก็คือกระดาษวัตถุก็คือเหล็กเหล็กหินปูนทราย ทำอะไรแค่เกิดประโยชน์แล้วก็จบจน ทำให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา คือเราส่วนหนึ่ง เราไม่ได้มองข้ามประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เราจะทำ ฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน แต่เราจะไม่ เกี่ยวข้องเราจะไม่ติดอยู่ในแผ่นดิน แต่เราจะฝากฝีมือไว้เท่านั้นติดใจจิตใจของเราจะไม่เกาะเกี่ยวกับ สิ่งด้านวัตถุทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละสิ่งเหล่านี้เราต้องคิดไว้ในใจอย่างนั้นเสมอเวลาเราทำอะไร เราจะไปผูกมัด <laughs> รัดลึง ในสิ่งที่ก่อสร้างในสิ่งที่ตัวเองทำ ผูก เดี๋ยวก็ไปเป็นผีเฝ้าแล้วทีนี้ เหมือนกับหลวงปู่จามกับหลวงปู่หนูไป เห็น <laughs> ผีอยู่เฝ้าพระเจดีย์ ขนาดเจดีย์ผุพังไปแล้วตัวเองก็ยัง หวงแหน พระพุทธรูปกับ แก้วดวงนั้นอยู่ นะ แต่ว่า แจกันนะคงจะเป็นด้ามทองหน่อย แต่ก็มีแก้วอยู่นั้นประมาณสักเกือบเท่าไข่ไก่เนี่ยท่านว่า อยู่ในยอดแจกันนั้น <coughs> แต่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากท่านว่ามันถือไปถือมาอย่างนั้นผีมันห่วง <laughs> หลวงปู่จามว่านะ อันนี้หลวงพ่อก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาสรุปแล้วก็คือ เราทำอะไรขึ้นมาก็ตามอย่าไปห่วง อย่าไปติด ทำแล้วก็คือแล้วจบแล้วก็คือจบเราชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ จะทำยังไงจึง ยกระดับจิตใจของเราให้สูงส่งขึ้นไม่ให้ติดอยู่ด้านวัตถุนะ ให้ถึงมรรคผลนิพพานจะชำระใจยังไง จึงจะหมดจดจากกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง อันนั้นแปลว่าโลภนะที่หวงในหวงแหนในสมบัติคือโลภนะมันติดอยู่ในความโลภนะ แล้วก็โกรธคล้ายๆกับหวงแหนอีกไม่ให้ใครมาใกล้อีก หลงก็คือหลงนะหลงคิดว่าจะเป็นของสมบัติของตนเองเป็นสมบัติจะยังไงวัตถุเฉยๆมันไม่ใช่เนื้อใช่หนังของเราหรอก เป็นด้านวัตถุนึงเอาของอาศัยชั่วคราวเท่านั้นเอง <laughs> เราจะไปถือสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นเนื้อหนังตัวของเราได้ยังไง เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมการดูจิตดูใจของตนเองนะ หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นให้ฟังนะครับเพื่อไม่ให้พวกเราคล้องติดในวัตถุ ที่ตัวเองมี พอตายไปแล้วก็ทิ้งให้ลูกให้หลานให้ใครต่อใครไปอย่าไปหวงทำไม เนี่ยนึกบุญกุศลบุญกุศลข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาเท่าไหร่ ข้าพเจ้าจะนะ <laughs> ขึ้นไปอยู่ เป็นบุญกุศลนั่นเป็นยานพาหนะ ของเราไปสู่สัมปรายิกภพ ด้วยอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลอานิสงส์ภาวนาเท่านั้นนะ เราไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นส่วนอื่นเอาเถอะ ในโลกมันมีแล้วมันก็ต้องทิ้งไป ถ้าเราไม่ทิ้งก็อย่างว่านะลูกหลานนะ เป็นผู้เป็นภูมิลุกขะเทวดาเป็นผีเฝ้าแล้วทีนี้ มันไม่เป็นผลดีเลยแหละนะ เสียหายอย่างมากอีกต่างหากต่อดวงวิญญาณนั้นนะ <coughs> วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดให้กับลูกหลานได้ฟัง ตอนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะลูกหลานนะ
ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก ด้วยอำนาจเทพเจ้าเหล่าเทวา พระสยามเทวาธิราชปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีในพื้นแผ่นดินไทย จะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลก็มากต่อมาก ให้มาคุ้มครองศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจ ขอให้หายและแคล้วคลาดจากโรคาพยาธิโรคโควิดทุกๆ คนนะลูกหลานนะ